สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องตุ๊ตู่ประกายดาวทุกท่านทุกคนนะคะ พี่น้องขอรายงานสดๆจากหมอลำเสียงวิหคบ้านพักนกพงศกรนะคะ พี่น้อง <laughs> ไอ้ไก่หัวนะพี่น้อง <laughs> เอ้ยพี่น้องคะจะเบิ่งได้เนี่ยเอ้ยคุณน่ะ จะเบิ่งได้นี่นี่เอ้ยสุดยอดค่ะ ท่วมเรียบร้อยนะคะ โอ้ยจะเป็นบ่มีแม่แรงพ่อแรงให้จักแม่สมจุกดีค่ะสิพี่น้องค่ะ เออ หัวหน้าจัดให้ค่ะ หัวหน้าจัดให้ป้าเจ้าสิมาให้เอื้อยเลี้ยงปลาเสียพงศกรเฮ็ดบาปเฮ็ดแต่สุริยาเฮ็ดอย่างสุริยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพาวโอ้ยน้องพาวเป็นไงลูก
น้ำมาด้วยไหมคะ
เบิ่งเกือบเกือบของใจบ่ได้มันลอยองค์ลง
พี่ตัวตื่นขึ้นมายังมื้อเช้าเกือบเสีย
ลอย
ไอ้เบิร์ดบ่ได้แท้แม่นอันนี้
น้ำเลย พี่เจอก้อนหนูแล้วตอนนั้นหนูค้าขายของมาได้เมื่อไหร่เห็นวะ
จ้า
ก็จังว่าล่มจังว่าแขนเปื่อยแขนบาดเหมือนเปลี่ยนกัน อันนั้นว่าห้องเราไม่น้ำท่วมเลยอันพี่ได้บอกว่าไม่เป็นไรน้องพาวอยู่เดี๋ยวน้องพาวจัดการเดี๋ยวมันแห้งแล้วเราไปก็แห้งบ่ซ่าน
สิบ่แห้งหยังแต่ถ้าหนอกก็ว่าแห้งอยู่ไหลออกมา
มันเรียกมาต้นไม้ก็ <laughs> สัวถ้ากูก็ยังอยู่ในป่าดงไอออสไอออสสวัสดีค่ะไอออส
ยอดสวัสดีค่ะ
ลาคืออยู่ในป่าดงดิบมีละ
กดเสียอีกแล้วไหลไปอีกแล้ว
ใกล้จะได้เอาปลามาปล่อยแล้ว
โอ้ยสัว
ขาน้ำบอกให้
แพ้มึงรับผิดชอบชีวิตพวกแม่นั่นล่ะ
เป็นไรหัวหน้าน่ะมาให้เรา
ปะโตหัวหน้าสิมาโพดแต่สูมาขังกูไว้ดีแต่สัว
สูตะกี้เดียดเจอทั้งเอียงตัวหยังดอก
ขนาดเกิดนางเอกพาสูงปานนี้ก็ยังสิท่วมอยู่พี่น้อง
น้ำท่วมจ้า
ข่อยน่ะแม่ข่อยซื้อเตามาลอยน้ำพี่น้อง โอ๊ยอีกนิดเดียว พี่น้องเจ้าค่ะห้องมามีอีกนิดเดียวสิเข้าไปเด้อจ้าไม่มันขึ้นไหลเข้าโดนพี่น้องโถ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 
สวัสดีจ้าตีสามน้ำไหลไป
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายตายบ่ตายมื้อนี้บ่ตายแท้เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นไล่ฝนแล้วนั่งแมวจะเผายอดสว่านนะฝนจิตตกโอ้ยตายตายตายไปค่ะพี่น้องค่ะไปซ้อมค่ะไปซ้อมประชุมกันเที่ยงค่ะบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยว
จะบ่ายโมงแล้วค่ะ
เอาก็เอาเหรอคะหัวหน้ากินข้าวอยู่ค่ะ
ไปรีบเร่งเลยค่ะ
ไปค่ะไปเดี๋ยวจะไปจัดการหัวหน้าค่ะค่ะ
ไปจัดการเลยค่ะ
ค่ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วค่ะ โอ้ยโอเคค่ะบ่ได้เสียเปรียบกันนะจ้าเด้อเสียไปหกกระถ่วมมือกันละจ้า